สวัสดีจ้า ยายไหวแล้วอันมาท้ายสวน มันแดดบ่ฮ้อนผู้ดาพี่น้องฝนตกห่าบ่นึ่งเนี่ย โอ้ยน้ำเต็มให้เต็มนาพุ่น จะแม่นอุดมสมบูรณ์อันตกอัน ห้านึ่งห้าที่ก่อนหันพอแต่มันซุ่มมันบ่โหงมันห้าสองนี่หัน มันซุ่มละมึงผู้ใดพี่น้องเอ้ยจะแม่นเป็นตางาม มันมันแซ่เฮาไถไว้นี่น้ำจะขังเด้อถ้าเฮาบ่ไถไว้นะนะนะคือให้เนี่ยบ่ไถไว้นี่น้ำอีบ่เหลือ น้ำมันอีบ่ค้าง ให้อันเบ้าพื้นอันนานะบัดนี้คันให้เฮาเฮาไถไว้นี่มันจะหมก ตอเฟืองตอหญ้าหรือหยังอะซะมัน มันจะได้ปุ๋ย คันน้ำมาก็อยู่เพราะว่าเฮาไถพรวนไว้ละมันอยู่ อันระยะ เฮ็ดนาแล้ว เพราะว่ายายไหวเคยเฮ็ดนา อันก็สิรู้วิธีพ่อแม่พาเฮ็ดเพราะละว่า ไถไว้ ให้มันโฮงไว้มันแซ่ตอเฟืองแซ่หัวหญ้าอย่างเสียน้ำก็โฮงมันก็งามพ่อแม่เขาบอกนะ อันไถไว้ตัวหัวปีนะเฮาบ่ได้ตกกามีหยังก็บ่ท่อหัวปี พี่น้องเฮ็ดอันใดคือกันถ้าลานั้นมันบ่ค่อยได้ผล อันบ่อีหลีอะคันหัวปีนี่อันคันว่ามันตาย บ่หรือน้ำแซ่ซิเฮาก็เฮ็ดทัน เฮาเฮาก็มาซ่อมมาเน็ตทัน ก็อันยายไหวว่าฤดูดำนาแล้วเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดนาแล้วแต่หั่ง ก็ยังบ่แม่นเทื่อดอกต้องเดือนกรกฎาคันผู้ที่ดำเอานะแต่เพิ่นอีตกกานี่หั่น ก่อนเดือน กรกฎา ให้มันกาได้ขวบเดือนเพิ่นค่อยดำหมดซะ อันพ่อแม่เฮาพาดำเดี๋ยวนี้เพิ่นเขาห้องบ่ดำพี่น้อง เขาว่านไปเลยยังไม่เฮ็ดทันสมัย ว่านหน้าต้มก็ออกว่าสิน อันเพราะว่าแม่บ่เคยมีแต่รถเฮ็ดให้นะโอ้ ยังแม่นสมัยมันเจริญเขาเขาว่านเอาแต่มันเปลืองเข้าเด้ อันคันยายไหวดำเอานี่เฮาเอากาไปดำนี่หันบ่เปลืองเข้า อันนี้เปลืองเข้านี่หัน หกเจ็ดไร่นี่หันประมาณห้าว่าไร่ละสอบโลด อันสอบน้ำตาลเฮานะ สอบปุ๋ยน้ำตาลเฮานะอันเอาเอาว่านนะว่านข้าวแห้งนะ เพื่อว่ากัน กันนกกันหนูกันหยังกินนะ คันคันเฮาดำเอาบ่บ่บ่แพง หกไร่สิเฮาแซ่สองสอบปุ๋ยพอแต่มันทั้งได้ตกกา ขึ้นสำนี้แล้วก็ได้ไปโลกไปมัดอยู่หั่นนะ มันหลายขั้นตอนอันโบราณเฮานะแล้ววันนี้ลูกทันสมัยเขานี่เขาว่านเอา เขาหว่านนะโอ้เกี่ยวก็คือกัน ทันสมัยทั้งใช้เงินใช้ทุนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตามเรื่องวัยรุ่นรุ่นใหม่เขา อันอันสมัยโบราณแม่นได้เฮ็ด เอาจนว่าดำกินกันบ่ฟ้าวบ่ฟัง เป็นธรรมชาติอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา มีหยังก็กินซุ่มกันขึ้นหน้านามาเมื่อยแล้วนะ อันสมัยแม่ตะกี้นะเฮ้ากันซ้อยกัน นาผู้นั้นผู้นี้นะพูดอะ ตะเวนก็พวมออกพี่น้องน้ำก็เต็มทุ่งตะสะอ้อนสะอ่อน ก่อยว่าพืช ไร่ สละกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อสิ่งดีๆยายไหวเก่าส่งข่าวให้รู้จักจังสิละ เออยายไหวพาแซ่บนะ จ้า สวัสดีจ้า